There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave.
วันนี้นะครับผมเรามากับกิจกรรมพิเศษที่ทาง Toyota จัดให้เราสนามแห่งนี้นะครับ โดยด้าน Toyota นะครับผมได้ให้เราได้มีโอกาสได้มาลองสัมผัสรถรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้ากับเจ้า Toyota Prius รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสวยงาม แล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ได้เห็นนะครับในงานเปิดตัวที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีเรื่องในรถกระบะนะครับผมอีกถึง สาม รูปแบบนะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้า Toyota Revo นะครับผมตัวไฟฟ้าล้วนแล้วก็มีตัวที่ใช้ขุมพลังไฮบริดนะครับแล้วก็รวมถึงตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งคือดีเซลตัวไฮบริดนะครับซึ่ง สาม รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของความประหยัดที่ทางโตโยต้าเนี่ยต้องการนำรถกระบะเหล่านี้มาให้สื่อมวลชนได้ทดลองดูเพื่อเห็นข้อแตกต่างของขุมพลังต่างๆที่โตโยต้าได้มีการเตรียมตัวมาไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในการขับขี่จริง รวมถึง เรื่องข้อมูลต่างๆของตัวรถจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โดยใน Prius ใหม่นะครับผมในส่วนด้านหน้าเนี่ยมากับการออกแบบแบบ C-shape นะในส่วนของไฟหน้านะครับ ซึ่งโดยการออกแบบเนี่ย feeling ของเจ้า Prius ใหม่เนี่ยได้การออกแบบแรงบันดาลใจมาจากตัว Crown ของ Toyota นั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้มีความสวยงามและดูโดดเด่นเลยทีเดียว ในส่วนของด้านล่างนะครับ ผมก็มีช่องขนาดใหญ่พร้อมกับด้วยการตัดด้วยสีโครเมียมนะครับผมซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Prius ใหม่นี้นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับจะเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ สีเงินตัดรมดำนะครับผมลายห้าก้านคู่นะครับผมก็ถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของเจ้า Prius ใหม่นี้นะครับผมก็ถือว่าเจ้า Prius ใหม่เนี่ยถือว่าการออกแบบที่ค่อนข้างดูสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนการดีไซน์โดยรวมนะครับผมของเจ้า Prius ใหม่เนี่ยเน้นเป็นแบบรถแบบ fastback นะครับผมทำให้หลังด้านหลังนะครับผมมีความลู่ลมนะครับแล้วก็ตัดท้ายลงนะครับผมซึ่งตรงนี้จะได้เรื่องของหลัก aerodynamic ที่ดูสวยงามแล้วก็ดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับ โดยในเจ้า Prius ใหม่นะครับผมที่ทางโตโยต้าเอามาจำหน่ายนะครับจะมีขุมพลังมาจากขุมพลัง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับรหัส เอ็ม ยี่สิบ เอ นะครับผมโดยแบ่งเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้ากับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตรในส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมจะให้พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้านะครับผมกับแรงบิดที่ สองร้อยหก นิวตันเมตรนะครับรวมแล้วได้พลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้านะครับซึ่งถือว่ามีความร้อนแรงพอสมควรเลยทีเดียวเรื่องของแรงม้าโดยอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยจะอยู่ที่มัน เจ็ดจุดห้า วินะครับผมสำหรับเจ้า Prius ใหม่นี้นะครับส่วนอัตราสิ้นเปลืองทางโตโยต้าเคลมไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยเดียวนั่นถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่มีความประหยัดค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับนอกจากนี้เรื่องของพละกำลังแล้วก็การออกแบบที่ค่อนข้างดีไซน์ที่สวยงามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในการขับขี่จริงนะครับของเจ้า Prius ใหม่เนี่ยครับว่าจะมี feeling การขับขี่เป็นยังไงในสนามที่ทางโตโยต้าได้เอามาให้เราทดสอบเรื่องของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยรวมถึงเรื่องของการสลอมเพื่อดูส่วนของพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับผม
นี้นะครับเรามาอยู่ในภายในของเจ้า Prius รุ่นใหม่นะครับซึ่งบอกว่าเลยมีการออกแบบตกแต่งเนี่ยได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวโดย ตัวคอนโซลหรือภายในเนี่ยเลียนแบบมาจากเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมในชุดของคอนโซลเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนหน้าตาวัดนะครับจะมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนจอกลางจะมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งรองรับเรื่องของ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเรื่องของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยจากขุมพลังของ สองจุดศูนย์ นะครับผมเครื่องรหัส เอ็ม ยี่สิบ เอ นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ใช้อยู่ในเจ้า Prius ตัวใหม่นะครับผมซึ่งให้จากเครื่องยนต์เนี่ยมีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะครับผมก็เลย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงนิวตันเมตรครับส่วนในมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะให้ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้ากับแรงบิดที่ สองร้อยหก นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งรวมแล้วเนี่ยได้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอัตราเร่งของเจ้า Prius ใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงที่ศูนย์ถึงร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ระบบ traction ช่วยนะครับผมเนื่องจากรถออกตัวมีการฟรีนะครับผม ซึ่งอัตราเร่งก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผม ผมว่าวิ่งดีมากเลยทีเดียว ซึ่งทางโตโยต้าเนี่ยเคลมอัตราเร่งของเจ้า Prius ใหม่ไว้ที่ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า วินาทีครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ซึ่งถือว่าอัตราเร่งเนี่ยถือว่า ดีเลยทีเดียว เพราะว่ารถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นเนี่ยแต่ทางค่ายญี่ปุ่นเองเนี่ยก็อยู่ประมาณ แปด วินาทีนะครับผม แต่ในเจ้า Prius เนี่ยที่ทางโตโยต้าเคลมไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับผม ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมทาง Prius เนี่ยก็ได้ออกแบบมาเป็นช่วงล่างแบบข้างหน้า MacPherson strut นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น double wishbone นะครับผม ก็เป็นช่วงล่างแบบอิสระทั้งสี่ล้อนั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้ในส่วนของตัวถังเนี่ยก็จะเป็นถังแบบ จี ที เอ ทู นะครับผม ซึ่งมีความโดดเด่นก็คือมีน้ำหนักที่เบาลงแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งทาง Prius ใหม่เนี่ยถือว่ามีการออกแบบในเรื่องของมิติหรือรูปทรงเนี่ยแบบท้ายลาดนั่นเองหรือ fastback นะครับผมทำให้ตัวด้านหลังเนี่ยมีขนาดอ่าเป็นท้ายลาดนะครับผมซึ่งทำให้เรื่องของหลัก aerodynamic หรือหลักพลศาสตร์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีในการตัดลมทำให้เรื่องการวิ่งหรือการ ขับขี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญนะครับทางเรื่องของความประหยัดเองเนี่ยทาง Prius ใหม่ก็ไม่ได้ได้เลยทีเดียวโตโยต้าได้เคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมในเรื่องของความประหยัดเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการสลาลมเพื่อดูในส่วนของพวงมาลัยและความเฉียบคมนะครับที่ความเร็วประมาณ ห้าสิบ ว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเฉียบคมนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเราใช้ความเร็วเกิน over speed ด้วยซ้ำไปอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เลยด้วยซ้ำเมื่อกี้นะครับผม แต่การเข้าชิด apex หรือ apex นะครับของกรวยเนี่ยตัวรถเนี่ยแทบมีการโยกหรือเคลื่อนย้ายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะถือว่ามีความแม่นยำแล้วก็เฉียบคมมากๆเลยสำหรับพวงมาลัยแต่เสียดายเสียดายนะครับที่มันอ่าสนามค่อนข้างสั้นหรือมีเวลาอยู่กับเจ้า Prius น้อยเกินไปนะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้มาทดสอบเยอะๆหรือมากกว่านี้เดี๋ยวเรามา มาอธิบายเชิงลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทางโตโยต้านะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้สัมผัสเจ้า Prius ใหม่ในสนามครั้งนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีของชาวไทยที่มาปีหน้าเราน่าจะได้สัมผัสเจ้า Prius จริงๆคราวนี้อยู่ที่ราคานะว่าจะสามารถต่อกรกับรถไฟฟ้าของคู่แข่งได้ยังไงบ้างเดี๋ยวไว้พบกันครับผม
เรามาดูในส่วนของตัวกระบะนะครับ ที่ทาง Toyota ได้เอาเข้ามาให้สื่อมวลชนได้ลองในวันนี้ด้วยนะครับผม โดยในคันสีเขียวที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นตัวดีเซล อี เอช อี วี หรือดีเซลไฮบริดนั่นเองนะครับ ซึ่งทาง Toyota เคลมไว้ว่าเติมเติมน้ำมันหนึ่งถังสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โลเลยทีเดียวกับเจ้าดีเซล ไฮบริดคันนี้นะครับ นอกจากนี้ยังรองรับการลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะครับการขนบรรทุกสิ่งของนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่รับการใช้ในการเราทำโลจิสติกหรือการขนส่งนั่นเองนะครับผมในเรื่องความประหยัดแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีที่มีมาให้นั่นเองนะครับผม
อันนี้ก็เป็นดีเซลไฮบริดนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งอธิบายข้างบนก็คือมาพร้อมกับมอเตอร์ Generation แล้วก็ตัว สี่สิบแปด โวลต์แบตเตอรี่
ครับผม
รถคันนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับระบบ Strong Hybrid เราไม่มี free run นะคะ ก็คือไม่มีการวิ่งด้วยระบบไฟฟ้า เราจะวิ่งด้วยน้ำมันตลอด เพียงแต่ว่าไฟฟ้าที่เราเก็บกับพลังงานนะคะ
ครับผม
ในช่วงที่เราถอนเบรกเองก็ดี หรือว่าตอนที่เราเหยียบเอ่อถอนคันเร่งหรือเหยียบเบรกเองก็ดีเนี่ย ก็จะมาช่วย assist ตอนที่เราออกตัว หรือว่าวิ่งแซงนะคะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็คือช่วยในเรื่องของการออกตัวช่วยการเร่งแซงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของศูนย์ถึงร้อยในตัวดีเซลไฮบริดนะครับผมซึ่งเป็นระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยในการเลือกขับขี่ในการออกตัวนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม ถือว่าอัตราเร่งนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าตัว Mild Hybrid เนี่ยทำให้การตอบสนองของตัวดีเซลเนี่ยไม่ไม่ได้ดูรอรอบเหมือนกับทุกครั้งที่เราขับในรถไอซ์หรือรถดีเซลปกตินะครับผมตัว Mild Hybrid เนี่ยถือว่าให้การออกตัวเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างที่เราสัมผัสเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจาก Revo ปกติเท่าไหร่แกก็ยังออกแนว firm ๆสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แข็งกับกระโดกกระเดกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่านั่งได้อย่างสบายนั่นเองนะครับ ซึ่งทางตัว Toyota เองก็เคลมเรื่องของการลากจูงของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ สามจุดห้า ตันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในการบรรทุกหรือขนของหนักๆเงี้ยได้อย่างสบายสำหรับตัวดีเซลไฮบริดคันนี้นะครับผม ซึ่งการยิ่งขนของหนักเนี่ยการมี Mild Hybrid มาช่วยเนี่ยทำให้การออกตัวของรถเนี่ยดียิ่งขึ้นแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูที่การทดสอบในการขับขี่นะครับผมในสลาลอมเพื่อดู handling ของตัวรถคันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเลยครับผมครับผมเจอกันครับ ก็ถือว่า พวงมาลัยก็ยังคงสไตล์ ของ Revo นะครับผมเพื่อให้ตอบสนองเรื่อง handling เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับก็การขับขี่ก็ถือว่ามั่นใจแล้วก็ Mild Hybrid เนี่ยช่วยให้การเติมในระหว่างเปลี่ยนช่วงของกรวยแต่ละกรวยเนี่ยได้อย่างสอดคล้องแล้วก็ทำได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวลองไปดูในรุ่น บี อี วี นะครับหรือรถไฟฟ้าล้วนของ Revo อีกทีนะครับว่า feeling ของเจ้าไฮดีเซลไฮบริดกับตัวของรถไฟฟ้าเนี่ยจะแตกต่างกันไง เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับผม
และอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมกับเจ้า Revo บี อี วี หรือรถเจ้า Revo ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งถือรุ่นนี้ได้มีการออกมาให้เราเห็นมาประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ในเรื่องของหน้าตาและเรื่องของรูปทรงนะครับผมซึ่งในตัวที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นตัวพัฒนาต่อยอดอีกขั้นหนึ่งนะครับว่าทาง Toyota เคลมความสามารถในการใช้ฟ้าไฟหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณสามร้อยกิโลเมตรนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนพัฒนา ซึ่งทาง Toyota ก็ดูอยู่นะครับผมในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็การลงตัวในการใช้งานนั่นเองนะครับ
ครับผมภายในก็จะค่อนข้างแตกต่างจากในที่เราเห็นอยู่ในรถกระบะทั่วไปนะครับ ตัวควบคุมเนี่ยก็จะเหมือนกับในตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเอง ที่ถูกยกมาอยู่ในเจ้าตัว Revo บี อี วี คันนี้นะครับผม ซึ่งหน้าตาของคันนี้จากที่เราได้ลองขับมาแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนไปพอสมควรเลยทีเดียวทั้งตัวหน้าปัดก็ดี หรือระบบต่างๆในรถเนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้น รวมถึงในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมที่เราสังเกตเนี่ยจากตัวแรกที่เราเห็นเมื่อตัว prototype เนี่ยตัวแบตจะมีน้ำหนักค่อนข้างห้อยเยอะ แต่ในรุ่นใหม่เนี่ยถูกเก็บไว้ค่อนข้างเรียบกับตัวแคสซีละ เริ่มดูดีเริ่มสมจริงมากยิ่งขึ้น ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวจริงๆที่จะวางจำหน่ายกันแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยที่ทาง Toyota จัดเตรียมให้เราลองขับเจ้า Revo บี อี วี คันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง และนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของตัว slalom ของ feeling ว่าจะแตกต่างจากตัว ดีเซลไฮบริด mild hybrid ที่เราได้ลองดูตอนแรกว่าแตกต่างกันยังไงนะครับผม จากที่เราสัมผัสเนี่ยตัวเบรกเนี่ยครับ จาก feeling นะครับเบรกเนี่ยค่อนข้างตื้นเลยทีเดียวกดนิดเดียวนี้จึ๊กเลยทีเดียว ถ้าเกิดไม่คุ้นเนี่ยหัวทิ่มแน่นอน ต้องใช้เวลาปรับนิดนึงครับ แต่คิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรอ่าทาง Toyota ก็ยังไม่ได้เคลมเรื่องของการบรรทุกนะครับ ว่าจะเจ้า บี อี วี เนี่ยจะรองรับการบรรทุกได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวปีหน้านะน่าได้คำตอบอันนี้ เดี๋ยวลองดูเรื่องศูนย์ถึงร้อยของรถคันนี้นะครับ ว่าเป็นไงครับหนึ่งสองสาม พอมันรถไฟฟ้านะครับผมเราก็ไม่ได้กลัวเรื่องเสียงเครื่องแต่ยังมีเรื่องเสียงสังเคราะห์ให้ภายนอกได้ยินอยู่นะครับผมซึ่งถือว่าอัตราเร่งเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเทียบกับตัวดีเซลเนี่ยมันไม่มีการต่อของชุดเกียร์นะครับผม
ความเร็วเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับความเร็วของตัวรถนะครับตาม speed เกียร์นั่นเองที่เราควบคุมนะครับก็ถือว่าการควบคุมเนี่ยก็ถือว่าคันเร่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างนิ่มนวลเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการตอบสนองในเรื่องของความเร็วนะครับผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนช่วงล่างเนี่ยครับจากการสัมผัสนั้นเนี่ย ส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างนิ่มนวลกว่าในตัวดีเซลไฮบริดนะครับอาจจะเป็นเพราะตัวแบตที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักที่มากกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยมีความนิ่มนวลขึ้นและรวมถึงการ set up ของตัวโตโยต้าเองเนี่ยที่ทำให้ช่วงล่างเนี่ย รองรับกับน้ำหนักรถที่มากขึ้นด้วยนะครับส่งผลทำให้ช่วงล่างเนี่ยให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ slalom นะครับผมของเจ้า Revo บี อี วี คันนี้นะครับว่าการ slalom แล้วเนี่ยจะมี feeling ที่เป็นยังไงบ้างเพราะเนื่องจากรถเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะจากตัวชุดแบตเตอรี่นะครับว่าการเฉียบคมยังคงทำได้ดีเหมือน Revo ตัวอื่นหรือไม่นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราลองที่ความเร็วประมาณห้าสิบไปเลยนะครับผม ถือว่าไวมากเลยนะครับสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงห้าสิบเนี่ยออกปิ๊ดเดียวเนี่ยห้าสิบมาถึงเลยอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับแล้วส่วน handling เนี่ยถือว่ายังเฉียบคมอยู่นะครับผมการเข้าไปเนี่ยตัวรถเนี่ยเอียงไม่ได้เยอะมากมายเลยนะครับถือว่าเกาะชิดลายกับ slalom หรือตัวเป็กเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวซึ่งถือว่าการ setting ของ Toyota Revo บี อี วี เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะกับช่วงล่างนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับกับเจ้าพลังงานทางเลือกจาก Revo Hydrogen นะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งเลยนะครับผม และนี่คือกระบะอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมกับเจ้ากระบะ Revo Hydrogen นะครับซึ่งถือเป็นพลังงานที่ทาง Toyota นะครับกำลังมุ่งเน้นอยู่นะครับกับ เอฟ ซี อี วี นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบไฮโดรเจนเข้ามาเป็นการเติมเชื้อเพลิงโดยทาง Toyota เคลมการเติมเชื้อเพลิงด้วยไฮโดรเจนนะครับสามารถเติมหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณหกร้อยกิโลนะครับแล้วก็รองรับการลากจูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดู feel การขับขี่ของรถกระบะทั้งสามรูปแบบนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผม
เริ่มนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในเจ้า Hilux เอฟ ซี อี วี หรือเจ้า Hilux ที่อ่าเป็นพลังงานไฮโดรเจนเป็นทางเลือกนะครับโดยระบบไฮโดรเจนของเจ้า Hilux เอฟ ซี อี วี ตัวนี้ก็คือทำงานแบบเดียวกับในเจ้า Toyota Mirai นั่นเองนะครับผมโดยการเอาไฮโดรเจนนะครับมาแปลงเป็นไฟฟ้าเก็บเข้าสู่แบตเตอรี่แล้วแล้วก็ค่อยแปลงจากแบตเตอรี่ลงสู่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมสู่การขับเคลื่อนของรถนั่นเองนะครับผมโดยชุดเกียร์เนี่ยก็จะแตกต่างจากทั้งสามคันเลยในเจ้าคันนี้ก็จะเป็นเหมือนคันโยกนะครับให้อารมณ์เหมือนใน Prius ตัวเก่านั่นเอง ครับผม ก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันเป็นชุดเกียร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม ส่วนในเรื่องเบรกนะครับผมถ้าเกิดเราสัมผัสแล้วเนี่ยทั้งสามรุ่นที่ผมได้ลองขับเนี่ยในเจ้าตัวอ่า Hilux เอฟ ซี อี วี เนี่ยผมว่าอ่าจุดเบรกเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมส่วนพวงมาลัยเนี่ยจับค่อนข้างนิ่มนวลเลยทีเดียวครับซึ่งเราจะมาลองดูในเรื่องของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของเจ้ารถคันนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โดย feeling นะครับผมก็จะไม่ได้ต่างจาก Hilux Revo อี วี นะครับผมเพราะว่าเจ้า เอฟ ซี อี วี ตัวนี้ก็คือระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งถือว่าการตอบสนองในเรื่องของคันเร่งเนี่ยให้ความนุ่มนวลเช่นเดียวกันครับเนื่องจากเป็นชุดเกียร์ที่ไม่มีรอยต่อนั่นเองนะครับทำให้การเข้าอัตราเร่งหรือการขับขี่เนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแต่ยังคงเรื่องความเร็วและตอบสนองการขับขี่ได้ค่อนข้างดีเช่นเดิมเหมือนกัน แต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของความเงียบครับ บอกได้เลยว่าถ้าคุณเคยขับกระบะมาเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ feel อย่างนั้นอีกต่อไปเพราะว่าจะไม่มีเรื่องของเสียงเครื่องยนต์มารบกวนรวมไปถึงในเรื่องของการขับขี่เนี่ยโดยทาง Toyota เคลมความสามารถในการผลิตของเจ้า Hilux เอฟ ซี อี วี เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึงหกร้อยกิโลเมตรต่อการเติมไฮโดรเจนหนึ่งถังเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการขับขี่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวและถือว่าเป็นพลังงานสะอาดอีกหนึ่งรูปแบบที่ทาง Toyota พยายามนำเสนอมาให้กับ คนไทยหรือคนทั้งโลกนะครับผมว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจโดยมีรถต้นแบบอย่างเจ้ามิไลและรถอีกหลายรุ่นนะครับรวมถึงเจ้า Toyota Hilux เอฟ ซี อี วี คันนี้เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการขับขี่หรือ feeling ในการขับขี่อ่าสลาลอมนะครับว่าดูช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่การรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือในเจ้าคันนี้ช่วงล่างอาจจะรู้สึกเด้งๆมากกว่าในสองรุ่นที่เราได้ขับมาตอนแรกนะครับผมแต่ลองดูที่ความเร็วห้าสิบนะครับว่าเป็นยังไงครับ แต่เรื่องพวงมาลัยนะครับผมก็ยังคงให้ความมั่นใจเช่นเดียวกันทั้งสามรุ่นเราไม่ต้องกังวลว่าพวงมาลัยจะไม่เฉียบคมสำหรับเจ้า Hilux นะครับผมตัว เอฟ ซี อี วี คันนี้ด้วยนะครับผมแต่ในเรื่องของช่วงล่างอาจจะมีการโยนมากกว่าในสองรุ่นที่ผ่านมาเนื่องจากไม่แน่ใจเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ที่มากขึ้นหรือไฮโดรเจนที่มี ด้วยหรือเปล่าอาจทำให้ตัวรถมีความหนักแต่ในเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยก็ยังคงตอบสนองได้ดีเช่นเดียวกับเดิมนะครับผม